ตัวสัมมาวายามะเองแท้ๆที่เป็นองค์มรรคนั้น เป็นคุณธรรมอยู่ภายในจิตใจของบุคคลก็จริง แต่กระนั้น สัมมาวายามะจะทำหน้าที่ของมันได้ และจะเจริญงอกงามขึ้นได้ ย่อมต้องอาศัยความสัมพันธ์กับโลกภายนอก กล่าวคือ การวางท่าทีตอบสนองและจัดการกับอารมณ์ต่างๆที่รับรู้เข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายบ้าง การแผ่ขยายความเพียรนนั้นจากภายในจิตใจออกไปเป็นการกระทำความประพฤติ การดำเนินชีวิตและการประกอบกิจการต่างๆบ้าง สภาพแวดล้อมภายนอกที่เอื้อหรือไม่เอื้อมีอิทธิพลต่อการประกอบความเพียรและความเจริญงอกงามของคุณธรรมภายใน ทั้งในทางเกื้อกูลและในทางขัดขวางบั่นรอนบ้าง เฉพาะอย่างยิ่ง ความเพียรพยายามในการประพฤติปฏิบัติธรรม ชนิดที่ขยายออกเป็นการกระทำภายนอก และซึ่งกระทำกันอย่างเป็นงานเป็นการ ที่เรียกว่าประธานนั้น ประธานคือ ปอปลาทอทงสระอานอหนู ประธานนั้นต้องเกี่ยวข้องและอิงอาศัยปัจจัยแวดล้อมภายนอกเป็นอันมาก ทั้งปัจจัยแวดล้อมทางร่างกายทางธรรมชาติและทางสังคม ณจุดหรือขั้นตอนนี้แหละ ที่พุทธธรรมกล่าวถึงบทบาทและความสำคัญของปัจจัยแวดล้อมภายนอกเหล่านั้น ต่อการสร้างสรรค์ชีวิตที่ดีงาม และการเข้าถึงจุดหมายสูงสุดของพระพุทธศาสนา เพื่อให้เห็นตัวอย่าง ที่แสดงความคิดดังกล่าวแล้วนั้น ขอนำเอาพุทธพจน์ในอังคสูตรอังคุตตรนิกายปัญจกนิบาต ที่ตรัสเกี่ยวกับเรื่องเช่นนี้มาประกอบการพิจารณาสักเล็กน้อย พระพุทธเจ้าตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ปทานิยังคะ องค์ของผู้มีประธาน หรือคุณสมบัติของผู้บำเพ็ญเพียรมี5ประการเหล่านี้5ประการคืออะไร กล่าวคือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ 1. เป็นผู้มีศรัทธา เชื่อตถาคตโพธิ ว่าแม้เพราะเหตุดังนี้ดังนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น เป็นอรหันต์ เป็นสัมมาสัมพุทธะ ถึงพร้อมด้วยวิชาและจารณะ เสด็จไปดี ทรงรู้แจ้งโลก เป็นนักฝึกคนที่ยอดเยี่ยม เป็นศาสดาของเทวะและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้ตื่นแล้วเบิกบานแล้ว เป็นผู้จำแนกแจกธรรม 2. เป็นผู้มีอาพาธน้อย มีโรคน้อย ประกอบด้วยไฟเผาผลาญเครื่องย่อยอาหารอันสม่ำเสมอ ไม่เย็นนัก ไม่ร้อนนัก พอปานกลาง เหมาะแก่การบำเพ็ญเพียร 3. เป็นผู้ไม่โอ้อวด ไม่มีมายา เป็นผู้เปิดเผยตัวตามเป็นจริง ทั้งในพระศาสดา ทั้งในเพื่อนพรหมจารี ผู้เป็นวิญญู 4. เป็นผู้ระดมความเพียร เพื่อละอกุศลธรรม เพื่อยังกุศลธรรมให้ถึงพร้อม มีความเข้มแข็ง บากบั่น มั่นคง ไม่ทอดทุระในกุศลธรรมทั้งหลาย 5. เป็นผู้มีปัญญา ประกอบด้วยปัญญาอย่างอริยะ ที่ยังถึงความเกิดขึ้น และความดับสลาย จำแรกกิเลสได้ อันให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบ ในสมยสูตร อังคุตตรนิกาย ปัญจกนิบาต มีพุทธพจน์ว่า ภิกษุทั้งหลาย ห้าอย่างเหล่านี้มิใช่สมัยที่เหมาะสำหรับบำเพ็ญเพียร ห้าอย่างคืออะไร กล่าวคือ 1. ภิกษุเป็นผู้แก่เฒ่า ถูกชราครอบงำ 2. ภิกษุเป็นผู้เจ็บไข้ ถูกพยาธิครอบงำ 3. สมัยทุพภิกขา ข้าวไม่ดี หาอาหารยาก ไม่สะดวกที่จะยังชีพด้วยบิณฑบาต 4. สมัยที่มีภัย เกิดความเดือดร้อนวุ่นวาย โจรผู้ร้ายจากป่ามาปล้นตี ชาวชนบทพากันขึ้นยานพาหนะ ผันผายย้ายหนี 5. สมัยที่สงฆ์แตกแยกกัน เมื่อสงฆ์แตกแยกแล้ว ย่อมมีการด่าว่ากัน บริพาทกัน มีการใส่ร้าย และละทิ้งกันและกัน คนที่ยังไม่เลื่อมใสก็ไม่เลื่อมใส บางคนที่เลื่อมใสแล้วก็เปลี่ยนไป กลายเป็นอย่างอื่น ภิกษุทั้งหลาย ห้าอย่างเหล่านี้ เป็นสมัยที่เหมาะสำหรับบำเพ็ญเพียร ห้าอย่างคืออะไร กล่าวคือ 1. ภิกษุยังหนุ่ม ยังเยาว์ มีผมดำสนิท ประกอบด้วยวัยหนุ่มอันเจริญ เป็นปฐมวัย 2. ภิกษุเป็นผู้มีอาพาธน้อย มีโรคน้อย 3. สมัยสุภิกขา ข้าวดี หาอาหารได้ง่าย สะดวกที่จะยังชีพด้วยบิณฑบาต 4. สมัยที่มนุษย์คือประชาชนทั้งหลายพร้อมเพรียงกัน ชื่นชมต่อกัน ไม่วิวาทกัน เป็นเหมือนน้ำนมกับน้ำ มองดูกันด้วยสายตาประกอบด้วยความรัก 5. สมัยที่สงฆ์พร้อมเพรียงกัน ชื่นชมต่อกัน ไม่วิวาทกัน มีอุเทศร่วมเป็นอันเดียวกัน เป็นอยู่ผาสุก เมื่อสงฆ์พร้อมเพรียงกัน ก็ไม่มีการด่าว่ากัน ไม่บริพาทกัน ไม่ใส่ร้ายกัน ไม่ทอดทิ้งกัน คนที่ยังไม่เลื่อมใสก็เลื่อมใส และคนที่เลื่อมใสแล้ว ย่อมเลื่อมใสยิ่งขึ้นไป